โอ้ยโชคดีจังเลย อันนี้ไม่มีเสียงเพลง <coughs> สิ่งที่คุณเชื่อกับสิ่งที่ผมเชื่อมันแตกต่างกัน 1,000,000%ค่ะ เพราะว่ากรรมที่เราสร้างขึ้นมาน่ะมันต่างกัน แอดดูจาก ตัวอักษรภาษาไทยที่คุณพิมพ์ แล้วก็เข้าไปดูหน้าโปรไฟล์ของคุณ มันก็รู้แล้วแหละว่ามันมีความแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง การยอมรับเสียงคะแนน แอดว่าแอดยอมรับในเรื่องของสติปัญญา ผลของ การทำงาน ผล จากความเจริญมากกว่าที่ปรากฏออกมาสู่สายตาณปัจจุบัน ให้คุณได้ลุกขึ้นมา ใช้คำพูด แบบนี้ กับคนที่เขาพยายามที่จะผลักดันประเทศชาติ มันเริ่มมาตั้งแต่ 14 ล้านเสียงที่มันบิดเบี้ยวไปตั้งแต่แรกแล้ว ต่อมาก็มี พรรคเพื่อพ่อที่ทุกคนก็ภูมิใจนักภูมิใจหนากับ ผู้นำที่ใส่เกือกม้าไปโชว์ตัว มันมองเห็นสติปัญญาของคนที่เลือกอะค่ะโดยสิ้นเชิง <laughs> อันที่จริงแล้วว่าความเจริญก้าวหน้าในทัศนคติของแอดอะก็คือ ความเจริญที่มันเกิดขึ้นในทุกวัน การเรียนรู้ ทุกสิ่งอย่างในชีวิตที่เกิดขึ้นในชีวิตของทุกวัน แอดสร้างความเจริญให้กับตัวเองในทุกวัน ค่ะ จากการฝึกใจตัวเอง ฝึกใจตัวเองก่อนเนาะ แล้วก็ ดูความเป็นไปของสิ่งรอบข้างนะคะ อันนี้ต่างหากที่เรียกว่าการเดินหน้าของประเทศ ไม่ใช่การแพ้ชนะแล้วก็หัวเราะ แอดเห็นเกือบทุกคอมเมนต์เลยที่คุณหัวเราะ คุณรู้ไหมว่าคนหัวเราะเสียงดังคือคนที่เศร้าที่สุด คนที่ก้าวร้าวที่สุด ก็คือคนที่อ่อนแอที่สุด <laughs> คนที่เถียงอย่างไม่บรรยะบรรยังก็คือคนที่กลัวแพ้ที่สุด คุณเคยเรียนรู้เรื่องพวกนี้มาบ้างไหม แอดดูแล้วว่าจากการที่คุณพิมพ์ผิดๆถูกๆ แอดไม่เชื่อว่าคุณจะจบป.6 หรือจบม.1 ม.2 ม.3 แต่ที่แน่ๆ แอดก็ อยู่ในสถาบันการศึกษา แอดจบปริญญาตรีแล้วก็เรียนปริญญาโทมาประมาณหนึ่ง แล้วก็ได้เรียนรู้การเป็น master การเรียนระดับปริญญาตรีอะเรียนทุกสิ่งอย่างเลยที่เราอยากรู้ การเรียนปริญญาตรีคือการจับทุกสิ่งอย่างมาให้เราเรียน ส่วนการเรียนปริญญาโทเป็นการเรียนในระดับของ master มันก็จะลงลึกลงไปในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง การเรียนปริญญาโททำให้เราเริ่มคิดวิเคราะห์แยกแยะออกมา แล้วก็สังเคราะห์ออกมาเป็น step step เนาะเพื่อที่จะทำตัวให้เป็น master ไม่ใช่พวกกระเร็วกระลาด เราจะมองออกว่าคนนี้มีภูมิรู้อย่างไร คนนี้รู้มากน้อยแค่ไหน มันไม่ใช่เป็นเรื่องของการแพ้ชนะหรอกค่ะ แต่มันเป็นเรื่องของระดับสติปัญญา แอดเข้าใจว่าคุณอยากชนะ แอดเข้าใจว่าคุณรู้สึกว่ามัน proud ในการชนะ แต่ถ้าการชนะมันบ่งบอกถึงศักยภาพที่มันด้อย แล้วการชนะครั้งนี้คนที่มียีนด้อยอ่ะมันมีมากกว่า ประเทศก็จะชี้หายนะจ๊ะ จริง ลองดูค่ะ มันเริ่มลงมาเรื่อยๆละ ตอนนี้ประชาชนปกครองตัวเอง <laughs> ประชาชนอยากเป็นใหญ่ไง นายกก็เลยปล่อยให้ประชาชนปกครองตัวเอง แล้วก็นายกก็ไปดูแลคุณพ่อ ดูแลครอบครัว ดูทรงแล้ว <laughs> ก็เหลือแต่ลุงพีนั่นแหละที่เป็นความหวังของประเทศเธอเอ้ย ไม่เป็นไร แอดก็จะเดินหน้าทำหน้าที่ทำให้คนหูตาสว่าง ขึ้นไปเรื่อยๆ ใครที่ยังไม่รู้ก็รู้ไว้ซะว่าบ้านเราเจริญไปมากแล้ว มีโครงสร้างพื้นฐานของประเทศที่เรียกว่า Infrastructure มี 5G ที่เร็วระดับต้นๆของทำให้คนคนหนึ่งออกมาใช้คำพูดแบบนี้กับพวกท่าน แล้วก็มีทองคำตุนและอีกเยอะแยะมากมาย ไปตามดูตามรู้ค่ะ ไม่รู้ก็ search Google ไม่รู้ก็มาถามแอดได้ แอดจะไปหาข้อมูลมาให้ แล้วก็ตอบให้ท่านอย่างละเอียดนะคะ